กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดตานะครับ แอดตานะครับงวดนี้ให้มานะครับล่างเด่นนะครับล่างเด่นนะครับให้หลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสี่หลักเก้าหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักสี่หลักเก้านะครับงวดที่แล้วก็ให้ถูกนะครับแอดตานะครับงวดนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก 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 หนึ่ง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สองตัวอีกรอบนะครับท่านผู้ชม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก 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 หนึ่ง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดตานะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ บนล่างเรนโบว์นะครับบนล่างเรนโบว์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ให้ถูกนะครับเรนโบว์นะครับให้มานะครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้า สอง หก นะครับรอผลนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บนล่างเรนโบว์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดพิษณุนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมแอดพิษณุนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้หลักเก้ามานะครับท่านผู้ชมเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าสายวิ่งสายลูดชอบเก้างวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชมสองตัวนะครับ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สามตัวให้มาหนึ่งเม็ดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเม็ดนะครับ สี่ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคทุกทุกท่านทุกทุกคนมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ